อะไรก็ถามนะตอนเนี้ยพอออกจากรายการแล้วไปพิมพ์อะไรไปก็ตอบอะไรไม่ได้นะ เร็วเซ่ นะ คนละ 9,999 ชิ้นจัดมาของขวัญแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคนละหนึ่งคำถาม นะจัดมานะ จะหัวใจส้มหรือดอกไม้หรืออะไรจัดมานะเดี๋ยวเราดูกัน นะ ก็มีคนถามว่าแล้วยุคต่อไปอ่ะ นะ เขาบอกว่ายุคต่อไปอ่ะเดี๋ยวจะได้รู้ นะ เอาเข้ามาแล้วนะขอบคุณครับหนึ่งดอกกุหลาบจัดมา ถามได้เลย นะถามอะไรก็ถามเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวจะดูให้นะ ก็อย่างที่บอกว่า พระเครื่อง เดี๋ยวจะรู้นะพวกที่ไม่มีพระเครื่องอ่ะตอนยุคภัยมหาสงครามใหญ่เดี๋ยวรู้ ว่าคนที่มีพระเครื่องจะเป็นยังไงหรือไม่มีพระเครื่องจะเป็นยังไงจะรู้เลยรู้ทันที นะถ้าเขายิงนิวเคลียร์กันน่ะฝุ่นกัมมันตรังสีเนี่ยคนไม่มีพระเครื่องจะตายเร็วกว่า นี่พูดตามหลักความจริงเลยนะ คนที่มีพระเครื่องจะตุยเร็วกว่าเพราะว่า พุทธคุณนี่เขาบอกพุทธคุณนะ เดี๋ยวรู้ผล นะ อ่ะไหนสีการเงินเดี๋ยวดูให้สีนะ สีเงินหมุนได้นะเนี่ยมีเงินเข้านะ มีเงินหมุนนะสี ไพ่ใบนี้บอกว่าสีมีเงินหมุนไพ่บอกเนี่ยเห็นนะดีเนี่ย ดูเด็ดสายน้ำไม่ขาดตอนเนี่ย5 สายเนี่ยมีถ้วยเนี่ย เงินการเงินไม่ขาดมือช่วงนี้นะสีรวยนะช่วงนี้ขอบคุณมากครับนะสำหรับ ไอ้นี่ <laughs> ดอกกุหลาบ <coughs> ช่วงนี้สีรวยนะเนี่ย ช่วงนี้สีรวยสีเอาสีสวดมนต์หน่อยก็ดีนะ สีไปสวดมนต์หน่อยก็ดี สมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาจัดของขวัญมาครับแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะดอกกุหลาบครับคนละหนึ่งดอกกุหลาบคนละหนึ่งหัวใจส้มสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหะเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายังเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัง มานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรใครจะถามอะไรก็จัดของขวัญมาเลย เดี๋ยวดูให้ นะขุนศรีนี่มีโชคมีลาภนะช่วงเนี้ย มีโชคลาภขึ้นดวงดีมาก